อันนี้เบอร์ได้นี่
แรงขึ้นนะครับ ความแรงของ
การ DIY
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาพามาดูนะครับ วิธีการ DIY พัดลมแอร์นะครับ ครับขั้นตอนนี้นะครับก็คือเราจะเอาสวิตช์นะครับที่ใช้ควบคุมความแรงของพัดลมนะครับ มาต่อกับสายไฟที่เราจะต่อนะครับ
นะครับ สายแดงนะครับต่อที่เบอร์หนึ่งนะครับ ส่วนสายสีฟ้าหรือสายสีน้ำเงินนะครับ ก็ต่อตรงเบอร์สองได้เลยครับ ครับ ส่วนสายสีดำก็ใส่ตรงเบอร์สามครับผม
โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเอาสายไฟนะครับ เพื่อเอาไปต่อนะครับ สายไฟที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็คือเราจะเอาเอ่อเป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ เพื่อเอาไปต่อกับพัดลมของเรานะครับ
จากนั้นนะครับให้เราปอกสาย ปอกปลายสายทั้งสองเส้นนะครับ เส้นเล็กข้างในนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานำสายทั้งสองอันนะครับ มาเชื่อมกับตะกั่วครับใส่ตะกั่วเชื่อมไป แล้วจากนั้นนะครับนำสายสีขาวนะครับ มาเชื่อมกับสายสีขาวครับ แล้วก็นะครับนำสายสีดำนะครับ เชื่อมใส่ตัว L นะครับ ครับผมจะได้แบบนี้ครับผม จากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จะไปลองเปิดเทสกันได้เลยครับ จากนั้นพอเราทำการเทสแล้วใช้งานได้ก็เป็นที่เรียบร้อยก็ ก็จะมายิงฝาที่ใช้เอาไว้ปิดเปิดตัวเครื่องพัดลมได้เลยครับผม นี่ครับเราก็จะยึดเป็นสกรูสองตัวนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็นำตัวปรับความแรงนะครับ มาติดตั้งต่อได้เลยครับจากนั้นนะครับให้เราพันเทปเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงามและกันไฟรั่วซึมได้ครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับเจาะรูสองรูข้างๆกันนะครับ เพื่อที่จะใช้สายเคเบิลไทนะครับทำการมารัดสายไว้นะครับ รัดสายไฟของเราไว้นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกะกะนะครับ
โอเคครับ แล้วก็มัดสาย cable tie เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ทรงออกมาสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาต่อสาย cable tie เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาฝามาประกบเข้าเลย แล้วก็ขันน็อต
ครับผม
ให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผมขั้นตอนนี้ก็
ก็จะเสร็จแล้วนะครับ
จัดสายไฟให้ดีด้วยนะครับขั้นตอนนี้
ครับ
จากนั้นนะครับ จัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนำฝาครอบ มาปิดได้เลยนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมใส่น็อตยึดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับ นำฝามาปิดแล้วเปิดเทสได้เลยครับ ถ้าเทสแล้วผ่านก็โอเคเลยครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ
โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครมีของอยู่บ้านนะครับ ตามนี้ก็สามารถเอามา DIY ได้นะครับ ขอบคุณครับ